สวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนวันนี้มาพบกับช่องพ่อน้องเชนดี้คือเก่านะพี่น้อง วันนี้มากินตำบักหุ่งกับขนมจีนพี่น้องหรือว่าข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนเนาะ กับมีไอ้ อูฐบราซิลเนาะพี่น้อง หรือว่าส้มตำอะ พี่น้องโอ้ยหลายสื่อขนาด มามาพี่น้องมา กินแซ่บๆเหมือนกันนะ
อะ
โดนเถื่อ อยู่กับน้องเชนดี้แล้วก็แม็กทิว
อืม
กับแม่เชนดี้เนาะ
มาเลย
มามาพี่น้องมา
เขามานั่งที่โต๊ะ เห็ดขาวๆเพชรนี่นะ
สวัสดีป้าลุงเหรอ
ตำเสร็จเป็นซุป
สวัสดีป้าลุง
กินส้มตำเด้อ
กินส้มตำเด้อ
อืม
เที่ยวเด้อ เที่ยวเด้อ เที่ยวเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดิ
สบายดีเอาน้ำตา
อืมอืม
น้ำตาคือหงส์อ่ะ
ไม่ใช่หรอก อืม
แซ่บๆพี่น้อง
เร่ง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 
แซ่บๆแซ่บๆตอนเที่ยงครับเที่ยงวันเสาร์ เอาบ่ครับ อืมจบแดงครับ <laughs> เออจบแดงน้องชันดีก็เลย
เดี๋ยวไปอ่ะ
เฮ็ดจัง
ต่อ ทำทุน ไปกินบ่
กินบ่เป็น
เป็นอยากกินเป็น
อืม อืม อืม
ลำยังก่อนนี่
ทำทูน
ลำพูน
ทูน
ลำทูน
ต้นทูนนะ
ลำทูนว่ะพี่น้องเดี๋ยวจะเอาคุยลองเบิ่ง อืม จัดมือยุบเลยพี่น้องบ้านเฮา บ่มีโควิดดอกบ้านนอกอะ
อยู่แต่เฮือนกับหน้าสิ
ไปแต่เฮือนกับนาอยู่แต่นากับเพื่อน ไม่ไปทางไหน
เที่ยวอยู่เพื่อน
แล้วก็อยากนมนะ ไปหยิบนม ก็น้องอยากนม กินไหม
อืมมาเอ้ยเอาผ้าเสร็จคน มีซาเล้งมันก็นี่ขาด
ก็เปิดอะไร
เอาบ่เข้า หึ เอ้อ
เด้อ
แม่แม็กเด้อ
เด้อขอบคุณเด้อ
ข้าวปุ้นขาวแต่เผ็ดเด้อพี่น้องตำไอ้ส้มตำเนี่ย บ่ต้องห่วง
แบบนั้น อ๋อ เดี๋ยวเลย
เอาแม่เอา เอาแม่
อืม
จะเลิกกิน
พัดลมแบบอยู่ไกลนะ ไกลบักหลาวะ
อืม
ลูก
หยุดล่อตลอด บ่กิน
กิน
อืมสุดยอดพี่น้องแซ่บ
ของปะนาวกินยังไง
ใช้มือเลย
อืม ฮอนเหือแตกเหือแตนเอ้า เอ้าช่วยเก่งอันนี้
จึ้งเลยเนาะ อืม
โอ
มาแล้วมาแล้ว
้ เห็นตุงตุง เอ๊ะ
เย็นบ่น้ำ
สวัสดีจ้ะ
เอาเอา
เจ็บท้องเหรอ
เอาได้ไหม
เดี๋ยวพ่อล้างมือก่อน
อืมอืม นุ่ม อยากนะเร่ง อืม อืม
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ก็ก่อนอื่นก็ฝากนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งพี่น้อง เพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อน้องเชนดี้ได้อัปเดตลงไปเนาะ ก็สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีไหม
สบายดี